คู่นี้ได้แก่ นักชกมุมแดงครับเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับมีโอกาสชนะคะแนน1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ คะแนนที่ออกมาครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็นี่เป็นภาพที่น่ารักมากๆนะครับทางด้านของเฟอร์รารี่นี่ไปกราบทางด้านของ1 ล้านเล็กนะครับ
อันนี้เป็นลูกของเจ้าฟุกนะครับ วันนี้มาเชียร์ถึงขอบสนามเลย
ไม่ได้อยู่ในกติกาครับแต่ก็อยู่ในสปิริตของหัวใจของนักมวยไทยทุกคน คะแนนออกมาดังนี้ครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลให้แดง 49 คะแนนน้ำเงิน 48 คะแนน กรรมการไพรัตน์ดิถาพรให้แดง 49 คะแนนน้ำเงิน 48 คะแนน และก็กรรมการวัชรินทร์รัชนิพลนะครับให้แดง
ไป
49 คะแนนน้ำเงิน 48 คะแนนครับเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับแจ้งเกิดด้วยการเอาชนะ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับพักกันครู่เดียวเดี๋ยวมาดูคู่ที่ 5 ของรายการครับ
อ๋อไอ้บอสเหรอ ให้ป้อนคำถามมาให้ก็ดี
เอาแล้วทีนี้ลุ้นแล้วทีนี้
นี่ไง
เดี๋ยวเรามาดูหลังเกมของหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับ ที่พ่ายคะแนนเจ้าเฟอร์รารี่ แฟร์แท็กนะครับ
หนึ่งล้านก่อนนะ
ครับ
ถามว่าอะไรบ้าง
ติดยัง
เอายัง
พี่ไปแล้วโอเค
เอาพ่อเลย
บอสป้อนมายัง บอส
อยู่ในนี้
บอสเอาเลยถามเลย สวัสดีครับน้องชายเป็นยังไงบ้างโอ้โห วันนี้
นะคะ
น่าจะเป็นไฟที่หนักอยู่เนาะ ครับครับวันนี้ก็มีแผลแตกด้วย ครับ เขาเป็นยังไงบ้างครับ
อืมถ้าไม่ได้ต่อยนานด้วย เรี่ยวยกขา
เราน่าจะเป็นที่สภาพร่างกายที่แบบหยุดไปนานใช่ไหมฮะ น่าจะหยุดไปนานครับ
ยกสี่เราดูแผ่วๆนี่คือเหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมฟุก
ครับ มันไม่ได้ต่อยนานแล้วมัน
ไม่ได้ต่อยนานมันอืด
วันนี้กับการให้คะแนนแบบใหม่ที่ให้ยกต่อยกนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็ดีดีครับ
ก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับ
เราก็ยอมรับ เราไม่ได้ต่อยนานเลย อืม
ต้องมาเตรียมแผนการชกอะไรใหม่ไหมหรือยังไงแบบยกหนึ่งคือต้องชนะให้ขาดอะไรเงี้ย เป็นยกๆอ่ะ
ก็อยากต่อยใหม่ครับ
อยากต่อยใหม่นะครับ
เราปะทะกับน้องเข้าไปเงี้ยน้องเขาแข็งไหมวันเนี้ยที่เราต่อย
ก็ไม่แข่งครับ แต่ความเคลื่อนไหวเขาได้เคลื่อนไหว
อ๋อ
ดีกว่าเรา
อ๋อเขาเพิ่งชกไป
เขาได้เคลื่อนไหวมาแล้วของฟุกเนี่ยคือหยุดยาวมาเลย
เรา เปลี่ยนปีไปแล้วเราเหนื่อย เราอืดด้วยเราเหนื่อย ไม่อะไร
ไปถามตัวเอง ก็เป็นยังไงบ้างคะเกมการชกวันนี้ อ๋อ
ธรรมดา
แล้ววันนี้พอใจกับผลการชกของน้องที่ทำมาไหม
ก็ดีค่ะก็ยืนได้5 ยกก็ ยืนได้ ออกอาวุธอยู่ตลอดสม่ำเสมอก็โอเคแล้วค่ะ
เราคิดว่า คือพอใจกับผลการชกแหละเพราะว่าเราก็หยุดมานานเราไม่ได้เคลื่อนไหวเลย
อ่า
อืม
อ่า
อ่า
ครับ ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับน้อง
มีแผลแตก
อืม
แล้วอย่างนี้ เราจะเข้าค่ายซ้อมต่อเลยไหมหลังจากแผลหายหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเข้าค่ายซ้อมต่อ
ครับ
ก็คือแผลหายก็จะเข้าค่ายซ้อมต่อเลยรอรายการเลย
อยากต่อยไหมครับมี
อยากต่อยใหม่อยากเจอใหม่
ครับอาจจะต่อยใหม่
อยากจะแก้มือกับน้องเพราะว่าไฟท์เนี่ยคือดูอืดๆไปก็คืออยากจะซ้อมใหม่เพื่อจะกลับมาต่อยใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
อืม
อ่า
มีแฟนมวยบอกว่าถือว่าอุ่นร่างกายถือว่ามาอุ่นร่างกายเฉยๆ
แล้วถ้ามีโอกาสได้ต่อยกลางวันไปต่อยกันที่ช่องเจ็ดเนี่ยเราคิดว่าเราไหวไหม
ไว้ครับไว้
<laughs> ช่วงกลางวัน
อยากต่อยช่องเจ็ด
กลางวัน
อืม
น้ำหนักนี้ก็ได้ครับ
น้ำหนักนี้ก็ได้ตอนกลางวันใช่ไหมแล้วต่อยกลางวันกับกลางคืนอันไหนดีกว่ากัน
ก็ได้หมดครับ
อืม
ได้หมดเลย
อืม
งั้นวันนี้
ว่า
ให้ฟุกฝากแฟนๆเลยฟุก
เขา เดี๋ยวรอแป๊บนะ
แป๊บนึง ซ้อม ฟุกฝากแฟนๆหน่อย
อ่าครับผม
เขาก็เดินทำไม่ได้นะเขาก็เดินกันคนเลยเขาเดินกันอยู่
ไม่มันไม่เหมือนกันไม่ได้คะแนนมันเยอะได้คะแนนมวยเดิน
ก็ฝากขอโทษแฟนมวยครับ
ไม่เห็นเหรอยกห้า
ไว้หน้าเอาใหม่ครับเดี๋ยวแก้มือใหม่ไม่เป็นไรไฟนี้คืนให้ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับฟุก
โอเคครับผมครับ วันนี้ลูกสาวก็มาเชียร์ถึงขอบสนามเลยนี่นี่นี่ให้เห็นเลยก็มาเชียร์คุณพ่อถึงขอบสนามเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผู้ชนะ
เดี๋ยวจะเอาว่าคนนี้จะถามซอเอ๋เรื่องอตก
เอา เอาได้ได้ได้ ได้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 
ถามว่าไงนะ
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเราฟังเรื่องอุตกรหน่อยครับนะ
ถามก่อนนะ
ราคามือสองอะไรเราเขาตกมาเป็นมือเดิม
ซอหนูขอถามประเด็นอตกหน่อย
อ่า
ซอเอ๋คะเห็นเขาบอกว่าที่อตกเนี่ยจะทำเวทีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยจะกลับมาเมื่อไหร่คะ
ก็น่าจะต้นปีอะ
ตอนนี้สนามกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ที่
เอ่อกำลังจะเริ่มทำ
ได้เตรียมไว้ จะออกอะไรจะเริ่ม
ความคืบหน้าตอนนี้ก็คือกำลังจะเริ่มทำ
น่าจะแล้วเสร็จประมาณไม่เกินกุมภา
ครับ
น่าจะแล้วเสร็จไม่เกินกุมภา
สนามใหญ่กว่าเดิมไหมครับหรือว่า
ก็อาจจะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย
ครับก็น่าจะจุคนได้เยอะมากขึ้น
น่าจะ
อ่ะ มีอะไรอีกไหมบอส
ก็คือสนามใหม่แต่ก็คือจะต้องใหญ่จะใหญ่กว่าเดิมจุคนได้ดีกว่าเดิม
ก็น่าจะไม่มากกว่ากันเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
สไตล์เราอยากให้ดูแบบ มาตรฐานแล้วอบอุ่นมากกว่า ถ้ามันใหญ่มันก็จะดูโหลงเหลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อคือเราจะทำให้เป็นเวทีมาตรฐาน
ก็ไม่ค่ะก็เป็นเวทีเหมือนเดิมแหละแต่ว่าอาจจะใหญ่กว่านิดหน่อย
ครับ ขอบคุณมาก
ความจุคนประมาณเท่าไหร่คะต่อ
ยังไม่แน่ใจค่ะ ต้องรอใกล้ๆก่อนเดี๋ยวจะบอก
ครับมี
ก็คือยังไม่แน่ใจเพราะต้องรอเสร็จก่อนถึงจะรู้
ครับ ก็ ขอบคุณมากครับ
อ๋อไปละ
เดี๋ยวเราไปดูผู้ชนะระหว่าง เฟอร์รารี่นะครับของเฟอร์รารี่ ที่ เดี๋ยวเราไปฟังผู้ชนะนะครับ เจ้าเฟอร์รารี่
เมืองไทยด้วยนะครับ
แฟร์แท็กนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ถามว่าไงบ้าง
วันนี้มาบ่าวบึงการครับบ่าวบึงการครับ
ใช่ใช่
<laughs> ไปอาฉีดมาใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
อะไรนะ มกรา16
อ่ะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปลง
ใช่ ก็คุยไปประมาณนึง
อืมอืม
อืม
เหลือแค่ไปลงช่อง
อืม อ่า เดี๋ยวมาหนึ่ง มา
สวัสดีครับอยู่กับเฟอร์รารี่ครับ เป็นไงบ้างพี่เขาเป็นไงบ้าง หนึ่งล้านเล็กเป็นไงบ้างชกวันนี้ อ๋อ ก็ประเมินว่าหนึ่งล้านเล็กหยุดไปนานก็
วันนี้เราชนะพี่เขาเนี่ยถือว่าเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้ว เราคิดว่าเป็นยังไงบ้างเกมของเรา
เบียดเบียด
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
อื
อืม
มมั่นใจเป็นยกสี่
อืม
แล้วตอนเนี้ยเรามีคือเราพอเราชนะพี่หนึ่งล้านไปเนี่ยเรามีในใจไหมว่า
เออ
เราทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นไหม
อืมอืม
แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าเราต้องมีในใจแล้วว่าเราอยากเจอใคร
อ่า อืม
แล้วเนี่ยพี่หนึ่งล้านเนี่ยเขาอยากเจอกับเราอยากแก้มือเนี่ยเราคิดว่ายังไง
เออ เออ ครับก็ยังไงเวทกลางวันกลางคืน
กลางวันหรือกลางคืนดี
กลางคืนกว่าถ้าเวทนี้ใช่ไหมเออ
กลางคืน ทำไมเราถึงอยากต่อยกลางคืนอ่ะ อ๋อถ้ากลางคืนเนี่ยมันมีระยะเวลาการพักฟื้นเยอะกว่ากลางวัน
อืม ครับ อืม
ถ้ากลางวันขอเป็น142
อืม เป็นไงกับ
เราไม่ชอบต่อยกลางวันเหรอหรือยังไง กลางวันเราคุมเยอะเราฟื้นช้า
ครับ อืมเป็นไงกับการให้คะแนนแบบใหม่ของลุมพินี
ก็คือ
วันนี้เขาบอกให้เป็นยกเป็นยกเป็นยกเนี่ย <laughs> แผนการมันเป็นยังไงครับเวลาต่อยต้องประเมินไว้ว่าโอ้โหยกนี้ต้องเอาให้ชนะชนะเลยหรือยังไง ครับ อืมอืม ครับ
เราในฐานะนักมวยเนี่ยมุมมองของเราเนี่ยคิดว่าการให้คะแนนเป็นยกเนี่ยคิดว่ามันยากในการต่อยไหม เรามองยังไงเราคิดเห็นยังไง
พยายาม
มันก็ยากอยู่ มันยากยังไงคือแบบ ถ้าถามในมุมมองของนักมวยเนี่ย
อยู่แค่เอามาบักอยู่ตีแล้ว เอาเจอแล้ว
เราต้องคิดตลอดเวลาว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันชนะ
ครับ โอเคครับ มีคำถามอีกคำถามหนึ่ง วันศุกร์นี้ตะเภาแก้วต่อยกับแสงมณี ลองวิเคราะห์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่ารูปเกมมันจะออกมาเป็นยังไงจากการที่เราเคยต่อยกับตะเภาแก้วมาแล้ว ฮะ
เอียงไปทางตะวัน
อ๋อก็เอียงไปทางตะเภาแก้วใช่ไหม ซึ่งวันนั้นที่เจอกันก็โหปั้มปัด แขนแข็งใช่ไหม อืมก็มองไปที่ตะเภาแก้วที่ร่างกายดีกว่าใช่ไหมครับ
ตอนนี้น้ำหนักที่ดีสุดของเราเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่142
142
น้ำหนักที่ดีสุดแล้วแล้วก็
ครับ
ฝากงั้น
อ่า
ถ้าต่อยกลางวันน้ำหนักเท่าไหร่ดีสุด ก็42นี่แหละแต่ว่า142กลางคืนอยากต่อยกลางคืนมากกว่าเพราะมันมีเวลาพักฟื้น
42 อืม ครับ 41อ๋อ 41กลางคืนก็ได้
อ๋อ กลางคืน 41ก็ได้แต่ถ้ากลางวันขอเป็น42
อ่า ครับ
โอเคฝากแฟนๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอแสดงความยินดีด้วยครับครับ